ใช่ โอเคสั่งรู้มาก
บุพเพอารวาส
เริ่มหมด4 ทุ่มนะครับผมทุก20 นาทีนะครับผม
อ๋อ
โอ้เป็น30โอ้
ไอ้น้ำล้นคอนโดห้วยขวางอะแถวๆนั้นอะ
โอ้มาแล้วมาแล้ว
แหมโชว์จังเลย
อยู่แถวตึกสูง
โอ้มาแล้วมาแล้ว
ภาคภูมิใจครั้ง
โอ้
น่าภูมิใจ
หนึ่ง ในชีวิต
หวานเรา
เป็นโชคดีที่พวกเราได้มาเจอกันนะคะ และหงไทยก็เป็นของเรา
ฮะโอ้ปลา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 
หวังว่าพี่เขาจะออกกล้องจริงๆ เป็นนางเอกของช่องจริงๆ
พี่บอกว่าพี่เหลือ50เมื่อไหร่ค่อยว่ากัน
อุ้ย
น้ำหนักเหลือ50เมื่อไหร่ค่อยว่ากัน
<laughs> ถ้างั้น
เป็นข้ออ้าง
นี่ครับ เย้
เดี๋ยวอีกหน่อยก็คล่อง
ยังไงครับเนี่ย
5,000 กว่าคลิปไม่ธรรมดา
โอ้ขยันเกิน
ขยันมาก
อะไรฮะพันกว่าคลิปพันกว่าคลิปเอง
งานการไม่ทำ
โอ้นี่เราอ่ะนี่ละ
แล้วดูดิโหตายแล้ว
ไปละ
3 ทุ่มเหรอ2 ทุ่ม โอเคพี่เจอกัน
ฮะ
ขอบคุณมาก
เนี่ยไปชิงช้าสวรรค์นะ
<laughs> กลัว
ไปสวรรค์นะ
กลัว
ไปส่วนน้องน้องเขาไม่ไปสวรรค์
ไปทางนี้ไป
ไปไหน
ชิงช้าสวรรค์ โอ้ทุเรียนโอ้นี่ร้องมาอย่างนี้ก่อน โอ้ อุโมงค์ไฟ อันนี้แบบ อุโมงค์ไฟนี่
โอ้ทั้งอุโมงค์
เหรอ จริงเหรอ ฮะ โอ้ กระพือปีกด้วยสงสัยเรียนหมด อันนั้นมีเต็มเยอะมีกบด้วยเคโลด้วย หนึ่งสอง
ไม่เขียนไว้เหรอว่าระวังไฟดูด
โอ้ พกกระต่าย เห็ดโอ้ ผีเสื้อผีเสื้อไม่ขยับปีกกันเนี่ย คนนกยูงเนี่ย อืม อ่อน
ทำไมมันไม่ชัดอ่ะ
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย โปรเจคเตอร์อะ เดี๋ยว2 ทุ่มแล้วกว่าจะกลับบ้านก็3 ทุ่ม ไปถึงบ้านก็4 ทุ่ม โอ้ผีเสื้อดอกไม้ เห็ด น่าสนใจฮะ โอ้ โอ้ ขนมปี๊บเหรอ ยักษ์ประติมากรรมขนมปี๊บ แต่มันใหญ่ไปปะเนี่ย ไม่น่าใช่นะครับ โอ้ประติมากรรมขนมปี๊บ ว้าชีซอยตลาดเก่าท่าน้ำนนท์โน่ ฟ้า ผู้ชาย โอ้ ขนมปี๊บไก่ กินโป้งเหน่งไหม กินแฝ5 บาทเนี่ยเหรอ กินอะโวคาโดปั่น ฮะ โอ้ ป้าต้องไปเจอนะแน่นอน
แค่เสียงตบมือ อยากได้ยินเสียงกรี๊ดจากสาวๆที่อายุไม่เกิน18 ปีหน่อยแล้ว กำลังหลอกตัวเองอยู่ใช่ไหม <laughs> อยากฟังเพลงไหนแนะนำขึ้นมาได้นะครับ ความสุขความสนุกสนานตรงนี้นะครับต้องขอขอบคุณทางด้านของเทศบาลนครนนทบุรีจัดงานแบบนี้นะครับเอาเพลงต่อไปมาเลยจ้า โอ้คอแห้งเด้เนาะ มีคนอีสานไหมที่นี่มีคนอีสานไหม
ศาลากลางไง
พี่เสกก็คนอีสานเด้อ แล้วพี่ก็เป็นโซฟี่ครับ
จ้ะ
วันที่4นะครับ สองครับ ไม่เกี่ยวกับพิเศษนะ
ชา รสชา ไม่มีหรอก
เย็นตาโฟปะ เอาปะ
อ้าว นั่งนั่งนั่ง อ้าว
ข้าวตรงนี้เลย
ร้านขายข้าวไปไหนอ่ะ
ยายขึ้นมาข้างบนไง
อ้าวเหรอ
สวยซิมีชุด นอน
บ้านบอลบ้านบอล เจ้า จ้ะ โอ้ โอ้ ฮะ อะไร ตกใจอะไร กงจุงกงจุง โอ้ ลูกใครครับเนี่ย
อันนี้ได้นะคะยิงน้ำดื่มแล้วกลับบ้านได้เลย
ตึกกะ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 ตึก ได้เดินได้แค่รอบเดียวแหละ <laughs> เดินได้แค่รอบเดียวนะคุณท่าน จะซื้ออะไรซื้อเลย อ้าว เดี๋ยวคุณท่านงงนะสายไปสายมาเนี่ย ใส่ได้แค่ครั้งเดียว ถ่ายตรงกลางคุณท่านก็มองไม่เห็นเซ่ โอ้โซดาปั่นโบปั่นไว้ปั่นแก้วพอง
บ๊ายบายเจอกัน
อุ้ย ของปูนาไหม ของปูนาของปูนา เคบับโอ้ เอ โอ้ โอ้ <laughs> โอเคเป็ดย่าง นี่ชุบ ครกวุ้นครกวุ้น ลูกชิ้นปลากาย เฮ้ยสาลายพงองุ่น ไม่มีแม่ไปหาแม่ชี้เลยนะ ก็ดีนะ แต่ว่าคนเขาชอบของกินมากกว่าเดินโซนดาฝั่งนี้ดีกว่า ไส้กรอกแม่มังออนโอ้ โอ้เป็นฝั่งแบ่งฝั่งนะครับตอนนี้ ฝั่งหนึ่งของกินฝั่งหนึ่งเสื้อผ้าโอ้ อ้าว แล้วพุทธังมายังไงเนี่ยอุ้ย เจคิดแมลงทอด โอ้ขนมไทย กุ้ยช่าย โอ้หางขาหมู ผมมีสองฝั่งนะคุณท่าน แต่ได้แค่ฝั่งเดียวเวลาเรามีจำกัดนะ
ค่อยๆหมุนว่าขนมปังปิ้งนี่ก็น่ากินกินขนมปังปิ้งมะ
โอ้ดัดมิวดัดมิว ก็น่าสนใจนะ แต่กลับบ้านไปกลัวเหนียวอ่ะ
อะไร
ขนมปังนะ
กินตอนนี้สิ
อิ่มจะแย่เยี่ย ปุ้งเหน่งไหม
ไม่อิ่ม
ก็กินตอนนี้ใช่
วันนี้สั่งแว่นตาไป1,000อยากชี้อัพ
สั่งไปเนี่ยดูดิ พอสั่งอะไรเงี้ยก็ให้
เขาสั่งทีละนิด
ดีๆในนี้ทีละหน่อยนั่นแหละ โอ้ดูคนนะดูคน ทีละนิดทีละหน่อย
อ้วนสั่งชิ้นเดียว 3,000 มันต่างกันนะ เขาสั่งชิ้นเดียว
โอ้
3,000 บ้าง
ไอเสร็จ โอ้ โอ้มาริโอ เอตึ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 โอ้ไส้กรอกอีสาน ทางฮูลู ลำไยสด ตระกูลกอ มาเลี้ยวเหรอ ไก่ย่างเมืองนนท์ เนื้อย่างเมืองนนท์ ฮันแน่เบอร์เกอร์โอ้ ไอติมหลอด สายใหม่สายหวานโน่ บ้าบินบ้าบิน โอ้ จอปู นกกระทาหัน นกกระทาหมุนอ๋อ แมว แมว
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ขอเชิญทุกท่าน ร่วมกันแบ่งปันน้ำใจ
เอ๊ะ นี่ยี่ห้อใหม่เนี่ย วาเวลนี่คือ เนี่ย ไม่เคยกินเลย ที่ไอติม15 บาท วาเวลไม่ใช่อันนั้นมันนี้คนละเจ้ากัน ว่าเลยต้องกิน ว่านึกว่าจะมัน
เอาอะไรอ่ะ
อืม นั่น ไข่เต่าไหม ไข่เต่า ไข่เต่าไข่เต่า
แบงค์ร้อยที่ดึงออกมาไปไหนแล้วไม่รู้อะ
เอา
คนทอดต้องกล้ามาขึ้นแน่เลย
เปิด นี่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 โอ้
ไงย่า
นี่นี่นี่ บอกกรอบนอกนุ่มใน
เอาไม้มา ขอบคุณครับใช้จับมือ
อืม
อันเดียวพอจะมาทำไมเยอะแยะ
อืมถือนี่ให้หน่อยครับ
ไม่ถือ
อืมโอเคโอเคใช่เหรอ แตงโมปั่น อืมต้อง อืม เนี่ยนะ มันคืออะไรเนี่ย
จะสองไซส์นี่จะขายดีก็จะไปครอบจุกไปขายงานมรดกโลก
อืม
แนะนำจะเป็นช็อกโกแลต
อันเนี้ย น่าสนใจ บ้าบิ่นเมืองนนท์โอ้
เออร้านขนมจีนมันมี
เดินฝั่งนี้เลย ไส้กรอก น้องย่างให้ โอ้20 บาท20 บาท อืม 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 มีซื้อยาครับเห็นไหม อืม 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 นี่ไงสะพานลอยเนี่ยถึงแล้ว เนี่ยขึ้นครับมาถึงแล้ว เนี่ย ห้ามยาก
ไปไหนมาแล้วเธอแซงมาตรงไหน
ฮะ เฮ้ย เนี่ยจะผมจะโชว์ให้ ฮะ